เอา ไปไหนอะ ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
ร้านช่างร้านอู่ร้านอู่
ไปพี่ ใครวะน่ะ
เดบอนเฮด
นั่นน่ะข้างหน้าเรา
ตรงนี้นะครับตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วเราอยู่ไหนวะ
เอ้ยรู้เด็ไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวถามก่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ได้เงินอีก 95,000 ได้เงินอีก 95,000
เอาไปเก็บยัง
ไอ้เหี้ยมันเอาไปเก็บแล้วไอ้เหี้ยโคตรโง่เบนซ์ราคา 7,500 แต่งสุดๆอ่ะ
เราล้ออ่ะ
ต้องถอดหมดเลย
แต่งหลักพัน 7,500 ไอสัตว์แม่งกดเงินมา90,000เนี่ย
อ่ะแล้วเมื่อกี้โดนปล้นเหรอ
อาตี๋รูดไปแล้ว 90,000
ไอ้เหี้ยอิ่มๆเลย
โอ้ยบัฟได้อีกเยอะเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเสียไปประมาณ10,000ไอ้เหี้ยเราได้มา 90,000 เออ
มาดิมาดิมาดิ
สวยสวยสวย
ไป cover พี่โดนไปขึ้นรถ
ได้รถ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 ไปเลย
คุณหมอไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับคุณหมอไม่มีอะไรครับ สวัสดีสวัสดีครับอ้าว400
ไม้บุกต้องเอาวันนี้ต้องเอาวันนี้ต้องเอาเนี่ยเอาไปให้ลุงไอ้เซิร์ฟอเอาไปให้ลุงเร็ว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 ไอ้เซิร์ฟไปเลยเซิร์ฟงั้นเซิร์ฟไปเลย เอาเลยน้องสู้ๆไหวไหวไหว เดี๋ยวโรเบิร์ตเราหยิบโทรศัพท์ก่อนผมบอกลุงก่อนผมบักไปแล้วเดี๋ยววันรีตมนะโรเบิร์ตเบิกรถอย่าอยู่ตรงนี้สมกับโรเบิร์ตไปก่อนเลยเดี๋ยวจะรีตมไปก่อนเลย
แล้วนี่เราไปไหนเนี่ยทีนี้เราเคว้งแล้วเนี่ย
ต้องโทรหาลุงเขาอยู่ไหน
เดี๋ยวไปรวมบ้านก่อนก็ได้ไปพี่โน
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เอารถกูไปไหนอะ เห็นรถผมไหมเห็นรถผมไหมคุณ
ไม่เห็นครับ
ยี่ทักลี่แกล้งมั้งเนี่ย <laughs> วิ่งอีกไอ้สัตว์ อุ้ยเชี่ยเฮีย Diamond Head Diamond Head ไอ้สัตว์ สัตว์เอ้ยไม่ทัน
ตกใจหมด
มาเติมเฮียอะไรแถวนี้วะ รถหายเฉยเลยว่ะลุง
ทำไมอ่ะ
มันน่าจะ
เหรอ
น่าจะโดนแกล้งอ่ะ
หายได้ไงอ่ะ
ก็คือเปิดประตูมาแล้วก็ล็อกรถออกมารถหาย
เข้ารถบัส
อาจจะบั๊กนะทั้งนั้นอ่ะไอ้เซิร์ฟมันอุ้มอยู่นะลุงรู้ใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ประมาณ10 นาทีแล้วมันอุ้มอ่ะ
โรเบิร์ต
อ่ะอยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วัดใจ ลงวัดแม่งเลย
เฮ้ย เอ้าทำไมปล้นน่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยกดเฮดไปโดนตัว G แน่เลยชัวร์ๆแบบ 100% ชัวร์ๆไอ้เหี้ย โอ้ยลุงไหวอยู่แล้ว 1-1 สวยเห็นแม่บุญลมด้วยอุ้ยเหี้ยลุงแพ้ไอ้สัตว์ ปุ่มสไลด์เสือกอยู่ใกล้ใกล้ตัว G ผมสไลด์หลบนะเมื่อกี้แล้วผมกะจะหันมาสวนแล้วด้วยเมื่อกี้ผมพลาด มาแล้ว เลขอะไรหมอ
เปิดบินหรืออะไรครับ
เลขอะไร
166ครับ
ลุงเดี๋ยวผมต้องปรับปุ่มหน่อยวะต้องปรับไปโดนตัว G ดิ
โอ้ยมันอยู่ตรงกันต้องไกลนะ
ไม่สไลด์ตัว H G กับ H อยู่ใกล้กันเลย
ผมไม่เคยพลาดปล้นเลยนะ
เดี๋ยวครั้งแรกเดี๋ยวต้องเอาปุ่มออก
โอ้ยถ้าได้ตะกี้เนี่ยสองคนเลยนะ
เออเสียดายโทษทีลุงครั้งแรก
ไม่เป็นไรตะกี้นี่ผมก็ เต็มที่เหมือนกัน
เดี๋ยวมาพี่มา2-2เปล่า
รถสวยว่ะ
อ๋อพี่แต่งเพลงเกินไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
ไอ้ตั้ม
ว่า
เพื่อนมึงอะใครเอารถอาตี๋ไปอะ
ใครอะ
ไม่รู้ว่าที่ขโมยรถอาตี๋ไปรถเบนซ์อะมันกดตังค์ไป 90,000
อย่าบอกนะ
รออะไรอะ
ปล้นเงิน
แล้วมันโดนเขาโดนลุงอาตี๋ตีสลบแล้วโดนรูดเงินไปรู้น่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
มึงไปถามดิ
หัวเสียอะไรพี่
90,000 อ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันจำไม่ได้เหมือนว่าใคร
เอางี้พี่กับผมไหม2-2ไหมเอาหน้าสักฝุ่นไหมพี่ไม่อยากเล่นเลยเหรออาวุธอะไรตีมงอ่ะอ้าวมาดิ เป็นไรมึง
เอาของหนักเล่นมาเลย โอ้โหสวย
สวย สวนได้ก็ตายอ่ะ สวย ป้นพี่โนป้น
เซมาพอดีเลย
ป้นเลยพี่โน
อิ่มเลยอ่ะไป95ตัว
แน่นเลยอ่ะพี่
แน่นเลยอุ้ยอ้วนเลยกูไอ้เหี้ย ไปบัฟแม่งก่อนไปบัฟแม่งก่อน
อยู่ไหนทำอะไรกันอยู่
ผมเพิ่งโดนอุ้มเสร็จ
อ๋อเพิ่งรอดมาเหรอ
ใช่
ดื้อจริงๆพี่โน
อยู่ไหนอ่ะ
เช่นบ้าน
เอาใหม่เปล่าเอาใหม่
เป็นไรอ่ะเป็นไรเมื่อกี้
เอาใหม่เปล่า
ไม่กูถามเป็นไรเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
ไอ้ตั้มทำไมเพื่อนไม่เก็บของเลยกูอิ่มอีกแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวแบ่งๆกัน ที่เดิมที่เดิมไหมที่เดิมไหม
กูตีกับพวกมึงกูกะแบบไอ้เหี้ยกูต้องแย่แน่จนแน่ไอ้สัตว์ยิ่งตียิ่งรวย
พี่สองคนอะมาพี่โรเบิร์ตกับพี่มานี่มาใหม่มา
พี่โรเบิร์ตเขายังไม่ได้เอาของแรงเล่นเลยนะ
นี่มานี่มานี่
ไอตีมันไป reset
ตามไปเลยตามไปเลย รอไม่รอ
ผมไปช่วยไอ้แจ็คที่คุกแป๊บนึงอยู่ที่แกก่อนนะ
ไม่ก็ไปด้วยกันก็ได้มั้ง
เมื่อกี้ไอ้ตั้มท้า2-2เลย2-2กูกับพี่โน
เหรอ
เออโดนพี่โนเก็บ2ไอ้พี่โนนี่เมกูไอ้สัตว์ <laughs> พี่โนเก็บ3ก็คือไอ้ตั้มใช้ไม้อะแต่แพ้ฉลามพี่โนอะ
เหรอ
เออ แม่แล้วพี่โนไปบัฟโรงพยาบาลแม่งออกมาบอกเอาใหม่ไหมเอาใหม่
หาตัวไอ้บอลอ่ะชั่วโมงใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวกูยื่นข้อเสนอให้กูให้บอลร่วม story ได้ครึ่งชั่วโมงไอ้ชั่วโมงนึงเอาป่ะ
ดูหน้า
กูมาแล้วกูมาแล้วทุกคน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงทิ้งลูกค้าเลยนะ
กูให้มึงชั่วโมงเดียว
ได้เลยแค่นั้นแหละไอ้ตั้มเพื่อนกูขอไปฮิวแป๊บมึงรอกู
แต่มึงต้องขับแท็กซี่นะ
ได้ครับลุง
มันก็อุ้มหัวมันก็พูดต่างๆอ่ะมันได้โอ๊ต1 ชั่วโมงมันอุ้มหัว20 นาทีใช่ไหมแล้วมันติดคุกอีก45 นาทีอ่ะ ครบเวลา
ไอ้เหี้ยครบ
หมดเวลาไอ้เหี้ยตอนนี้นะเดี๋ยวไปช่วยน้องก่อน
โอเค
ไปอ่ะ นี่ข้างหน้านี่แหละ โอ้โหตีเอ้ย กลัวที่หายเลยตีไปช่วยเดาเอาว่าตีจะไอ้ว่าไอ้แท็กจะรอดไหมอาตีนะโดดมาช่วยพี่นะนับครั้งเลยนะประมาณ 5-6 ครั้ง
รอดทุกครั้ง
รอดครั้งเดียวอีก5กูตาย
เมื่อกี้ได้2ตัวระเบิด
ตอนไหนตอนลุงออกไปอะนะ
จ้าไม่มีห่อ
เจ็ดเคเมื่อกี้ผมไปดวลกับไอ้ตั้มมา2-2ใกล้โรงพยาบาลเลยไม่ห่อ
ไปแก้แค้นกับไอ้ที่มือมีดอ่ะ
อ๋อ
เออตีกับพวกมันก็ดีว่ะรวยกี้ตีกันมา2-2พอแม่งตายหมด2คนกูรูดของได้มาบานเลยเป็นหมื่นเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้ซื้อเกมยังอ่ะ
ยังไม่เห็นชื่อนะ
ไม่เห็นชื่อนะ
ไอ้แจ็คแม่งดึงตำรวจโคตรนานอ่ะ
โชคดี
แจ็คมันดึงเพราะว่าไปอุ้มเหมือนกันเหรอลุง
ไม่ไอ้แจ็คอะโดนโถมคนเดียวเลย
อ๋อแยกกันอุ้มไปได้มาอีกศพตอนไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่โนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเจอไอ้ตั้มอีกอะเราลากไปไกลๆหน่อยแล้วก็เอาพวกเราไปด้วยแล้วเดี๋ยวมันพอดวลเสร็จก็แม่งเลยอุ้มแม่งเลย
ก็เมื่อกี้มันกำหมัดที่หายเลย
เมื่อกี้มันอยู่ใกล้โรงพยาบาลเกินเว้ยพี่แล้วผมไม่มีรถเนี่ยมีพี่คนเดียวเมื่อกี้
ครับพี่โน
อ้าวลุงขับมาแล้วอ่ะ ขับมาทางคุกอ่ะ
เจอลุงปะ
ลุงไปเรเบล
ไอ้เซิร์กจบแล้วไอ้เซิร์กจบแล้ว
จบคือไงเหรอ
ไอ้เซิร์กยกคดี
มันยกคดีได้ไงวะอ๋อ
ไม่เห็นลุงอยู่ไหนมันติดคุกอยู่
เปิดประตูด้วยไอ้ทำไมเมื่อกี้ยกคดีอ่ะ
ผมโดนชนรางผมแตกหมดละ
แล้วไง
ชนผมตาย
อ๋อชนตายเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนั่นก็เลยรอดดิ
ก็จะเอ่ยอยู่แล้วแค่10 นาทีแต่รถมันแบบน้ำมันไม่พอเล่นอยู่ดีอ่ะ
อุ้มลำบากปะ
เอาง่ายทรงถ้ามีบ้านแก๊งคือชัวร์
ของแค่มีเว้ยเราไม่จำเป็นต้องปะทะกับบวกกับตำรวจให้มีแค่แบบเข้าอ่ะเข้าซ่อมทีนึงแล้วก็ออกมา
แจ็คเมื่อกี้ข้างในเจอไอ้นี่ปะ บางบอลปะ
แทงมาแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ยให้เล่นชั่วโมงเดียว
ติดคุกไป45
ไอ้เซิร์กอีกอะไอ้เซิร์กอีก
ระวังไอ้บอลมันทวงนะเอ้ยระวังไอ้ตั้มมันทวงนะกระสุนมันนั่นน่ะ ก็ปล้นมันมาเมื่อกี้
อันเนี้ยถ้าเราได้อุ้มอ่ะพี่4คนอ่ะ ยังไงก็100%เลยพี่ขอให้เจออ่ะขอให้เจออ่ะไป
ตู้ปลามีคนนึง
โอ้ยยิงผมไหมครับเนี่ย
ตีเลยแจ็คแล้วมันเฮด
ผมไม่ได้อยู่ในประเทศ
แน่ใจ
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห อย่างรวยลุง
ใช่ไหม
ไม่รู้ครับแต่ว่ารวยมาก
เก็บทางที่ผ่านมาเจอครับปนไปโลครับถ้าจะปนอ่ะ
คืออันนั้นก็ไปเก็บไก่ไอ้คนในตู้แล้วกันนะ
เอาปนมาเลย
อีก300เพชร10 เม็ด
ไปตามหามันนะแยกเอา
สู้จนเขาแบบสลายไอ้เหี้ย พักผ่อน ไอ้เหี้ยเซิร์กไอ้เหี้ยเซิร์กทวิตเมื่อกี้ บอกไดมอนด์เฮดไม่เคยหนีไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยแรงไปอีก
เข้าข้างในไปเลยละกัน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยบ้านใครเนี่ยสวยว่ะ
เออโคตรเอาเลย
เฮ้ยสวยว่ะ เพิ่งเคยมานะเนี่ย
ถามเอ็กซ์ดิว่าขายเปล่าหลังนี้
เออ
เชียร์ใหญ่ชิบหาย
ตัวทางเข้าบ้านเย็ดเคยังหรูอ่ะ
เราไปดูถึงข้างในเลยป่ะพี่
ใช่ใช่ไปดูข้างในเลย
ดูยันโต๊ะเลยนะ มันต่อย NPC มั้งนะเนี่ยต่อยใหญ่เลยดูดิ
โดนโต๊ะแดกคนดูเลย
นั่นคืออาการของคนหัวร้อน
เฮียโดนแดกแน่นอน
ต่อยใหญ่แล้วเอา แม่งหายไปไหนหมดวะพี่
หายแล้ว
ทำงานแล้วมั้งปลอมตัวแล้ว
เจอแล้ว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 เดี๋ยวเราสวนไปอยู่หน้าคุกกัน
โอ้ยอยากมีวอลเลยว่ะ
กูบอกเลยคือ30มีสิทธิ์100%แน่นอน
อ๋อนี่คือลุงอุ้มอยู่ใช่ไหม
ใช่
สัตว์รถไม่มีเจ้าของ
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ค่อย
ลงดิลง
เขาดื้อเขาดื้อเขาดื้อ
ลงลง
กลาง
ยิงยิงยิงไปล็อกคนเดียวคนเดียวไอเซนล็อกเซนล็อกใจเย็น
เอ้ยเพลงมาจากไหนวะเฮ้ย
ไอ้เซิร์ฟแป๊บนึงไอ้เซิร์ฟอยู่ตรงไหนวะ ไหนตรงไหนมึง
อันนี้ก็ต้อง
มึงขับไปดิมึงขับไปดิมึงขับไปดิ ตรงไหน
ได้
ตรงไหน
สาวแล้วบัมเลยหรือเปล่าสาวแล้วบัมปุ๊บแล้วสี่
แล้วสี่แล้วมาจริงแล้ว
เขาขึ้นรถเซิร์ฟไปเขาขึ้นรถเซิร์ฟไปเขาขึ้นรถเซิร์ฟไปเซิร์ฟเบียดเข้ามามันติดมันติดมันติด กำลังจะเอา
รอดรู้รอด
ไปแต่เขาส่งศพไปแล้วฮะ
ไม่เขาส่งไปแล้วแต่รู้รอดแล้วไงคือรถเซิร์ฟ
เหลี่ยม
กำลังไปกำลังไป เหมือนตำรวจกำลังจะไปนะ
พี่น้องฝากทีพี่
ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
อ่ะแล้วก็ปล่อยกูเลย สัตว์ ไอ้เหี้ย วัยรุ่นซิมบับเวเลยสัตว์ ฮัลโหลมึงไม่เอากูไปด้วยอ่ะ
แล้วไม่ไปกับพี่โนอ่ะ
กูก็ต้องไปกับมึงดิพี่โนรับช่วงต่อคนเดียว
โอเคโอเคเดี๋ยวไปรับ
โอเคเนี่ยไอ้ตีมันเข้าใจว่าผมจะไปกับพี่โนส่วนพี่โนบอกให้กูลง
Come on
Let's go bro กี่นาทีวะเคสเดียวละ
45พี่โนไหวพี่ตั้งใจ พี่โนไหว พี่โนทำได้คิดเท่านี้ลองกดลงรถติโรเบิร์ตหนึ่งทีเลยอะเด้งเลยเห็นปะ แล้วลองขึ้นรถดิ
ขึ้นไม่ได้ดิ อ้าว
เห็นปะ
อ๋อเออว่ะนี่เอาไว้มาเปลี่ยนเหรอ
ใช่แล้วสับเปลี่ยน
รถกูอะโคตรดีเลยเหมือนไอ้เซิร์กเลย
เอามาได้ปะ
ไปดิไปดิ
ว่าขับให้ก่อน
มึงขับเอง
มาขึ้นมาเอาลุงอยู่ในซอยแล้วอ่ะพี่โนอ่ะพี่โนโดนไล่ เอ้า ไอ้เซิร์ฟนี่
ใช้บล็อกใช้บล็อกบล็อกหลังบล็อกหลังบล็อกหลัง
โดนหลังให้
กดลง
ล็อกรถด้วยล็อกรถ
ไปยิงสายหมดแล้วไปแดกคนนึงไปแดกเร็ว
ไม่รอด
เฮียเอ้ยยิงผมได้ไงเนี่ย
ยิงกันหมดมันยิงกันหมดเลยตำรวจแบบทั้งสอนอ
ไม่คือผมยังไม่ได้อุ้มเขาเลยคุณมายิงผมได้ไง ศพยังไม่ขึ้นมือผมเลยเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้ครับ ศพอยู่ไหน
ออกไปกันเลยออกไป
ตบดีโก้ไปแล้ว
ไม่ตอนเนี้ยคือก่อนจะเริ่มคุยกันให้รู้เรื่องเว้ยคือตอนเนี้ยเราไม่รู้เรื่องพี่โน
ไอ้เซิร์กอะรู้ไอ้เซิร์กรู้แล้ว
ไม่ไอ้เซิร์กรู้แต่พี่โนไม่รู้
ไอ้แจ็คมันหายไปเลยอะไปหาในโรงพยาบาลก็ไม่มีไม่เจอ
มันจะรอ2 นาทีอยู่เนี่ย
อ๋อมันเด้งเหรอ
ใช่มันเด้ง จำจุดตรงนี้ไว้ไอ้แจ็คอันเนี้ยคือสับรถเว้ยไม่เดี๋ยวต้องบอกส่งจีให้พี่โนหน่อยมึงส่งจีให้พี่โน
ไม่พี่โนโดนจับไปแล้วเดี๋ยวต้องไปช่วยพี่โน
ไม่ส่งจีไปก่อนส่งจีไปก่อนไงเต๋
ไอ้เซิร์ฟกูจะตายสัตว์หลอดนอนกับหลอดนี่มึงปล่อยไปปล่อยกูโรงพยาบาลก่อนดิ เออ ไอ้เหี้ยรถเบาจัด
เดี๋ยวผมมารับนะโทรมานะ
โอเค หมอครับหมอครับ เขาตีผมครับหมอ
ตีอะไรครับอย่าพัวอย่าพัวอย่าพัว
หมอเห็นเปล่าหมอเมื่อกี้เห็นเปล่าหมอเห็นนี่
เมื่อกี้เข้ามายังไม่เห็น
หมอไม่เห็นได้ไงอ่ะ
ตอนนี้เก็บอาวุธก่อนเก็บนี้เก็บ
โอเคโอเคโอเคแล้วใส่หน้ากากได้ไงอยู่ในโรงพยาบาลใส่หน้ากากได้ไง
ถอดหน้ากากด้วยเด้อ
อยู่ในโรงพยาบาลใส่หน้ากาก
แต่ยัง
มาโรงพยาบาลด่วนมาโรงพยาบาลด่วนมาโรงพยาบาลด่วนเร็ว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 เจอไดมอนด์คนนึงเร็วเร็ว
กลัวอะไรอ่ะเดินก็ไปดิ
เร็วเร็ว
กลัวนี่หว่า
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตรงไหนพูดมาเลยแล้วแต่เลย
ที่ไหน
ไอ้โมดาตรงไหนก็ได้เราโรงพยาบาลไหมล่ะ
ที่เดิมเปล่าที่เดิมเปล่า
มาดิมาดิ
ที่เดิมเปล่า
มาดิที่เดิมไหนวะ
ตรงในอุโมงค์ไง
มาดิมาดิโอ้เพื่อนมาเพื่อนมา
บวกก่อนก็ได้
มาดิ
2 อาทิตย์ เล่นแค่2 อาทิตย์เพิ่งเล่นแค่2 อาทิตย์ เพิ่งหัดเล่นแค่2 อาทิตย์
โง่
แกงเสียจัด
โง่
พรุ่งนี้เนี่ยมึง
เยอะเยอะเยอะ
บอก
เยอะเยอะเยอะใส่เยอะใส่
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้าใครฆ่าโรเบิร์ตเหรอ
ใช่ใช่หนึ่งหนึ่ง
ทุเรศจัดไอ้เหี้ยทุเรศจัดไอ้สัตว์โรเบิร์ต
เสียไม่ได้เสียไม่ได้
2 อาทิตย์2 อาทิตย์2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ไอ้เหี้ยจบแล้ว
แม่งไม่มีอะไรให้กูปล้นเลย
ไป
จะหวังอะไรอ่ะพวกแบบ โกโลโกโสเลยอ่ะ
แม่งมาตีกูก่อนด้วยนะในโรงพยาบาลอ่ะกูยังไม่ได้อาบน้ำเลยเซิร์ก
อ๋อใช่เหรอ
เออกูนอนอยู่ในโรงพยาบาลแม่งมาตีกูตอนกูยืนเหม่อๆแต่ตีกูไม่คิเอาง่ายถ้ามันเอามีดมากูก็ตายอ่ะแต่มันไม่มีอ่ะ
เอาละทุกคนวันนี้เดี๋ยวขอสำเร็จโรเบิร์ตต้องไปฝึกหนักเรื่องรถ
ใช่
โอเค
มากๆเรื่อง map
หนักมากๆ
เรื่องรถอ่ะไม่เท่าไหร่เรื่อง map เนี่ยสำคัญเลยอันเนี้ยต้องยาก
ไปจำไว้ขึ้นใจเพราะว่าทุกคนต้องขับเป็นในการ trade รถกัน
โอเครู้เรื่อง
คนก็ห่วงรถของตัวเอง
อยากเห็นนะเห็นพวกมันเวลามันเล่นเก่งแค่ไหนสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ลากก็เท่านั้นอ่ะเห็นปะมีความกลัวมัน
คือเอาง่ายว่าเราอ่ะไม่มีทางอาวุธหายถ้าพวกมันยังเป็นอยู่งั้นอ่ะวันนี้ถือว่านักเรียนทำดีมากแต่วันพรุ่งนี้เราจะเริ่มใหม่ผมจะบอกอย่างนี้ เราไม่สนใจใครทั้งนั้นไม่ว่าจะฟาเตสอินเวดจันทร์อังคารถ้ามันมาแหยมเอาแม่งหมดถึงเราจะเอาเขาไม่ได้ก็แล้วแต่แต่เราคือตัวปวดจำไว้อาวุธ ไม่ต้องกลัว ว่าจะหายคน
รู้แล้วแป๊บนึงผมขอแทรกยกมือครับผมขอยกมือแล้วไอ้แผนเนี่ยเราจะลากไปถึงทรชนคนปล้นโลกเลยป่ะ
ใช่แผนนี้คือนี่แหละสิ่งนี้แหละที่เราเอามาใช้
แล้วไอ้เรื่องตีแก๊งเนี่ยเราจะจบมันก่อนหรือว่าเราจะเริ่มทรชนด้วยเลย
เราจะเริ่มกลชนด้วยเลยไม่ต้องกลัว
ช่วงตอนมันอยู่ในช่วงสิ้นเดือน
โดดไปคุกเฉยเลย
ไม่แน่เราอาจจะปล่อยประมูลครั้งนี้ไปก่อนเราจะเอาแค่คันสองคันหน้าที่หนึ่งคือพี่โนหาเงินแดงมาครับผม
ได้ไม่มีปัญหา
พี่ต้องเป็นกำลังซับไอ้แจ็คกระสุนมีเป็นพันนัดมึงเอากระสุนมาด้วยกระสุนนะพี่โนนะเตรียมไว้ให้เพื่อน เราก็อย่าลืมคนละ10 ล้านนะฮะจุดประสงค์ในอีกไม่กี่วันนี้
เข้าเนื้ออีกแล้ว
10 บาทก่อนได้ไหม
ใครทำไม่สำเร็จต้องอมนิ้วแล้วก็ร้อง
งั้นอมก่อนได้ไหม
นิ้วเลย
อมก่อนได้เลยได้ไหม
เดี๋ยวกูซ้อมให้เลย
ไปทุกคนแยกย้ายครับเดี๋ยวเจอกัน
สภาพ10 ล้าน
ครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันเจอกันเจอกันทุกคนเจอกันครับ ใบเกตอะพี่ใบเกตอะ
เอาเลยไหม
เอาเลยก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะได้แบบทำเองจะได้ไม่ต้องไอ้นี่พี่ ไม่ก็เอาอีกแล้ว
อะไร
ลงมาดิใครจะขึ้นไปลงมาดิ
นี่ไงหัวเพื่อน
ได้อยู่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 
โอ้โหอะไรอ่ะไม่แฟร์เลยดูดิเอาดิเอาโอ้ไม่แฟร์ไม่รู้ผู้ชายเอาสิเอาสิเพื่อนแนวเลย
ไม่แฟ
โรเบิร์ตให้มันพูดไหม
ปล่อยให้มันกัดฟันไปพี่เราไปดีกว่า
ปล่อยให้มันกัดฟัน
ให้มันกัดฟันไป ลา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 
สีสัว สีสัวเข้า มึงก็รู้ว่ามึงไม่ไหวมึงยังเอาอีกเนาะ
โอเค
โอเคเจอกันครับพรุ่งนี้
เจอกันครับพี่
ครับผม
โอเคก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับคืนนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมบอย MinORu ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน